จบด็อกเตอร์หวนคืนวงการในรอบ 10 กว่าปี ปัจจุบัน ‘นุ่น อัจฉรา’ ทายาทเจ้าพ่อปาปารัสซี่เจ้าแรกในไทย อดีตเคยโด่งดังไม่แพ้อั้มพัชราภา หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานมาก ถ้าจะพูดถึงนางร้ายตัวท็อปยุค 90 ต้องมีชื่อของ ‘นุ่น อัจฉรา เหลืองสวัสดิ์’ ลูกสาวคนสวยของเจ้าพ่อปาปารัสซี่เจ้าแรกของเมืองไทย ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน ด้วยฝีมือการแสดงที่โดดเด่นเข้าถึงบทบาท จนแฟนๆอินกันทั่วบ้านทั่วเมือง เรียกได้ว่ายุคนั้นเธอโด่งดังพอๆกับกบสุวนันท์และอั้มพัชราภาเลยก็ว่าได้ โดย ‘นุ่น อัจฉรา เหลืองสวัสดิ์’ นั้นหลายๆคนยังจำเธอได้ดี กับบทบาทต่างๆในละครทางช่อง 7 ยุคที่นางเอกตัวแม่อย่างกบ สุวนันท์ อั้มพัชราภา นุ่นวรนุช เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆ และมีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะบทนางร้าย ตัวอิจฉา เพื่อนนางเอก ชื่อของ ‘นุ่น อัจฉรา เหลืองสวัสดิ์’ ก็ยืนหนึ่งมาแรงมากในยุคนั้น จนมาวันนี้เพื่อนๆนักแสดงในวงการหลายคน กลายเป็นนางเอกตัวแม่เบอร์หนึ่งของวงการ แต่ ‘นุ่น อัจฉรา เหลืองสวัสดิ์’ กลับหันหลังให้วงการและหันไปทำธุรกิจส่วนตัว และเรียนต่อ จนตอนนี้เธอเรียนจบปรัชญาดุษฎีบัณฑิต จากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โดยเกรดเฉลี่ย 3.85 จนตอนนี้ต้องเรียกเธอว่าดร.นุ่น อัจฉรา แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าพอเรียนจบจะมีโอกาสได้เห็นฝีมือการแสดงของดร.นุ่นอีกครั้งหรือเปล่า เพราะเรื่องการแสดงบอกเลยว่า ‘นุ่น อัจฉรา’ ไม่เป็นสองรองใคร ล่าสุดเรื่องของงานในวงการ ‘นุ่น อัจฉรา’ กลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งในรอบ 10 กว่าปี ในละครเรื่อง แค้นสองแผ่นดินทางช่อง 7 ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นผลงานของผู้กำกับมากฝีมืออย่าง ฉลอง ภักดีวิจิตร ที่หลายคนรู้จักกันดีนั่นเอง และได้ถ่ายภาพยนตร์ซีรีส์เทิดพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 และ 10 เส้นทางเกียรติยศ The Way of Dignity ผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของ โกวิท วัฒนกุลอีกด้วย สำหรับนายสิริเหลืองสวัสดิ์พ่อของ ‘นุ่น อัจฉรา’ ปัจจุบันยังทำหน้าที่อยู่ในวงการอยู่ โดยเป็นกรรมการของกิจการสังกัดภาพยนตร์ชื่อดังอยู่หลายแห่ง